เป็นเวลากว่า 200 ปีมาแล้ว นับตั้งแต่อำเภอท่าปลาอยู่ในการปกครองของนครรัฐน่าน ที่ประเพณีแห่ผีตลกหรือแห่ผีขนดำรงอยู่คู่กับคนท่าปลามาอย่างมั่นคง โดยชาวตำบลท่าแฝกและตำบลหาดล้าตอนบน เรียกหัวผีหรือหัวโขนที่ตกแต่งและสร้างขึ้นจากวัสดุธรรมชาติให้ดูน่าเกลียดน่ากลัวเพื่อใช้คุ้มครองนาคที่จะบวชเป็นพระสงฆ์จากหมู่มารผจญในช่วงก่อนวันเข้าพรรษาให้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสได้อย่างปลอดภัย อันเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้มั่นคงว่าผีขน ตามการนำเอาเส้นผมที่ถูกตัดทิ้งมาตกแต่งที่หัวผี ส่วนตำบลหาดล้าตอนล่าง ตำบลจริม และตำบลท่าปลา จะเรียกหัวผีหรือหัวโขนที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันนี้ว่า ผีตลก ซึ่งเป็นชื่อเรียกที่เพี้ยนมาจากคำว่าผีตาหลก ที่หมายถึงผีที่ลูกตาถลนออกมานอกเบ้า โดยผีตลกจะมีบทบาทสำคัญในวัน 13 ค่ำก่อนวันออกพรรษาของทุกปี ทำหน้าที่คุ้มครองขบวนแห่ และเชิญชวนคนไปทำบุญ ที่คณะศรัทธาวัดต่างๆ จะร่วมกันแห่ต้นกล้วย ต้นอ้อย ต้นกุ๊ก ต้นข่า และดอกไม้เข้าวัด เพื่อตกแต่งศาลาการประเรียนให้เสมือนป่าหิมพานต์รองรับการเทศน์มหาชาติ 13 กัณฑ์ อันเป็นช่วงเวลาสำคัญในทางพระพุทธศาสนา งานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของดีอำเภอท่าปลา ประจำปีพุทธศักราช 2565 ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 5 ถึง 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ซึ่งอำนวยการจัดงานโดยนายจักรพันธ์สุวรรณภักดี นายอำเภอท่าปลา พร้อมด้วยส่วนราชการต่างๆ มีเทศบาลตำบลท่าปลา โดยนายสุรินทร์ปริมาณ นายกเทศมนตรีตำบลท่าปลา รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพหลัก ภายใต้การสนับสนุนอย่างเข้มแข็งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 9 แห่งในอำเภอท่าปลา ขบวนผีตลกหรือผีขนกว่า 300 ตัว ได้เคลื่อนตัวเข้าร่วมในขบวนวัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่ของแต่ละตำบล อันประกอบด้วย องค์การบริหารส่วนตำบลท่าปลา องค์การบริหารส่วนตำบลร่วมจิต เทศบาลตำบลจริม องค์การบริหารส่วนตำบลหาดล้า องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำมัน เทศบาลตำบลร่วมจิต องค์การบริหารส่วนตำบลผาเลือด ทุกขบวนต่างทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพื่อแสดงความเป็นตัวตนคนอำเภอท่าปลาต่อสาธารณชน และต่อหน้าท่านประธานในพิธีที่ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูง จากนายสมหวังพ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์และนางวันธนาพ่วงบางโพ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมส่วนราชการต่างๆของจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ให้เกียรติมาร่วมงาน ออกพรรษาแห่ผีตลก
หนึ่งเดียวในโลก ที่อำเภอท่าปลา
จัดทำและเผยแพร่โดยสภาวัฒนธรรมอำเภอท่าปลา